สูตรผิดหรือยังถูกอีกมั้งเนี่ย
Banker ศูนย์แต้ม
อ่ะไม่เป็นไร
Player หกแต้ม Player ชนะ
อย่างนี้คุณต้องใจเย็นนะครับ บอกสูตรถูกดีแต่ไม่แทงรอผิดนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
วิธีเล่นวิธีที่สองนะครับสำหรับคนทุนน้อย ผิดน่าจะไม่เกินสามไม้ที่ทดลองดู ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้ววันนี้ก็ลองเล่น
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ให้ทุกคนดูอีกนะครับ เพื่อนำไปใช้ ระหว่างรอเฮียนำเล่นนะครับ มาขออีกหนึ่งวินนะครับ แล้วเฮียก็จะจบคลิปทันทีนะครับ มาปิดมา
Banker เก้าแต้ม
โอ้โหยังถูกอีกอีก
Player เจ็ดแต้ม
อ่า
Banker ชนะ
อันนี้สำหรับคนทุนน้อยนะครับ วิธีนี้ชัวร์ช้าแต่ชัวร์
เริ่มการวางเดิมพัน
นะครับ มาห้องสองมันจะเราไม่เล่น มันก็เลยจะตัดเรา
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
มาผิดสักทีที่สูตร สูตรมันดีเกินหรือเปล่าครับเนี่ย
อีกนิดนึง
ไม่ผิดสักที
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อย่าแห้งสิลูก โอ้มาพอได้พอได้
Banker หกแต้ม
สูตรให้แล้ว มาผิดแล้ว
Player เก้าแต้ม Player ชนะ
อ่ะ ล็อกสายนะครับ ปิดฟังได้ชั้นนะครับ อ่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ห้องเดิมไหมห้องเดิมมาห้องเดิมล็อกสาย
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
สูตรให้น้ำเงินนะครับตามที่น้ำเงินเลย สี่สิบเลยครับรอหนึ่งวินเดี๋ยวสี่แปดตามตารางเดินเงินเลย มา เฮียขอ อีกหนึ่งวินนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แล้วเฮียก็จะจบคลิปแล้ว มันนาน มาก เล่นได้ทั้งสองวิธีนะครับตามสูตรถูกก็ตามนะครับ ตามสูตรแพ้ก็ตามนะครับเป็นไงครับ
Banker หกแต้ม
อ่ะ เฮียขอจบคลิปแค่วันนี้นะครับ
Player แปดแต้ม Player ชนะ
เอาไปลองเล่นดูสำหรับ วิธีนี้สำหรับคนทุนน้อยนะครับไม่เกินสามไม้ ที่เฮียบอกว่าตามรอสูตรที่มันผิดนะครับก็คือเมื่อไหร่มันเงี้ยครับผิด
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ล็อกสายไว้ ถูก อ่ะ กดเปอร์เซ็นต์ W max รอจนกว่าสูตรจะผิดแต่สูตรถ้าสูตรเคลื่อนนะครับ ถ้าสูตรเคลื่อนไปสายใหม่ก็ตามสายใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ รอมันผิดอย่างเงี้ยครับผิดเงี้ยก็ตามเลยล็อกสายไว้
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
<coughs> เนี่ยถ้ามันถูกแล้วกดเปอร์เซ็นต์ W max นะครับ ถ้ามันยังอยู่สายเดิมอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ออกอะไรเอ่ย เอ่อ น้ำเงิน นี่รอดูนะครับ
Banker สองแต้ม Player หกแต้ม
มาน้ำเงิน
Player ชนะ
อ่ะ อย่างเงี้ย ไม่ต้องตามนะครับ รอผิด
เริ่มการวางเดิมพัน
เข้าใจนะครับ
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
รอผิด
อีกนิดนึง
รอผิดอย่างเงี้ย ฝั่งขวา ฝั่งซ้าย อ่ะ ล็อกสาย เดี๋ยวรอดูเฮียอีกรอบนึง รอ เอาอีกหนึ่งวินก็ได้นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แบบนี้ใครตามฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่วิธีเล่นของเฮียก็ได้นะครับ อันนั้นเป็นวิธีเล่นวิธีแรก สำหรับคุณทุนทุนเยอะนั้นหกไม้นะครับ อันนี้เฮียลองดูแล้วไม่เกิน ถูกที่ไม้สี่นะครับ
Banker หกแต้ม
ไม่เกินไม้สี่
Player หกแต้มเสมอ
แต่แบบวิธีนี้มันจะรอนานนิดนึงนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
เหมาะสำหรับคนเอาไปเล่นเอง
มาชนะด้วยกันนะคะ
ถ้าเฮียนำเล่น ทุกคนอาจจะรำคาญเฮียนิดนึงนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพราะเมื่อไหร่สูตรมันดีมาก สูตรมันดีจริง เมื่อไหร่มันจะผิดสักทีวะ กูก็นั่งรอไปเหอะ เนี่ยถูกอีกแล้วเนี่ย
Banker หกแต้ม
เห็นไหมครับ
Player แปดแต้ม Player ชนะ
อืมโอ้มาไพ่ใกล้จะหมดหรือยัง
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
พอเล่นได้อยู่นะครับ รอวิธีเล่นนี้เรียกว่ารอสูตรผิดก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องสนใจ slope ไม่ต้องสนใจ R total นะครับสนใจที่ loss น้อยกว่าหรือเท่ากับสองพอครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
วิธีนี้ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น วิธีเล่นของเฮียที่เฮียบอกนะครับ อ่ะ ผิดสักทีที่สูตรแหมถูกอยู่ได้ครับ มา อ่ะ น่าจะผิดแล้วเฮียจะเอาอีกหนึ่งวินนะครับมา
Banker สี่แต้ม Player หกแต้ม Player ชนะ
ถูกอยู่ได้เรียกถูกอยู่ได้ สูตรถูกอยู่ได้นะครับ มาที่สูตรโอ้โห มาอยู่ห้องเดิม เล่นได้สูตรให้แดงนะครับ ล็อกสายก่อนเลยนะครับกันพลาด
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
อ่ะ ให้แดงนะครับ สี่สิบบาท อ่ะ ยืนยัน อ่ะ ดูสิ ถูกไหมครับ เมาส์เฮียมีปัญหาอยู่นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
นะเฮียจะตามให้อีกหนึ่งวินนะครับ สูตรนี้ไม่ไม่เกินสี่ไม้นะครับ สำหรับคนทุนน้อยอ่ะ วินเลย มาเป็นไงครับเฮียจะจบคลิปแค่นี้นะครับผม
Banker แปดแต้ม Player สามแต้ม Banker ชนะ
โอเคนะครับ อ่ะ